โอ้โห ดูน้องใส่ชุดสิเนี่ย เต็มยศเลยรองเท้าบูทเลย ใส่มาเพื่อที่จะพาเพื่อนๆทัวร์ทุ่งนาที่บ้านเราเลยไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค โอ้โห ทุ่งนาเขียวขจีเลยพี่เบิ้ลครับ
ครับ
อุ้ยเราไม่อยากเชื่อเลยว่าแถวนี้ แถวอันนี้คือแถวที่บ้านพี่เบิ้ลหรือเปล่า
ถูกต้อง
แถวที่บ้านเรามีทุ่งนาเขียวขจีขนาดนี้ แล้วแถมมียังเห็นนกด้วยนะ ลองไปดูไหม โอ้โห ต้นข้าว เขากำลังปลูกต้นข้าวเลยเห็นไหม
เฮ้ย
เดินให้มันดีๆหน่อยแห้ง เดี๋ยวตกคันนาเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวตกคันนาจริงเตอะ อะไรอะคะ
ว้าว มามี่
นะครับ
ดูทางไหมมันจะยัง
ระวังตกคันนานะแห้ง ไปน้องก็เดินดีๆ ตกคันนานะ
บอกงานน่ะใช่ไหม
เออ ตกคันนานี่ไม่รับผิดชอบ อืมค่อยเดิน เฮ้ย ระวังตก ตามคันนาสิ
โอ้มัน
นั่น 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 ตกคันนา เนี่ย เห็นไหม มีตกคันนาแล้วเห็นไหมเนี่ย แล้วมีจะล้างเท้ายังไง จะกลับบ้านยังไงเนี่ยฮะ จะขับรถยังไง กลับเราไหม
ไม่ยังไม่ตกขนาด
อ่ะ แล้วต้องรอน้องตกก่อนใช่ไหม
ใช่
นี่ไง ชาวนาเขากำลังปลูกข้าวเนี่ยคือต้นข้าว
โอ้ดึงไม่ได้
อ่านั่งดูต้นข้าวซิ ใครไม่รู้จักต้นข้าว เดี๋ยวถ้าข้าวโตแล้วก็จะออกรวง ชาวนาก็ต้องมาตีข้าวให้ลูกกิน ฉะนั้นเวลาถ้าลูกกินข้าวอ่ะ ต้องกินเหลือไหม ใครกินข้าวไม่หมด แล้วน้องเป็นไรคะ
โอชี
นั่น แล้วทำยังไงอยู่กลางทุ่งนาอย่างเงี้ย ฉี่ไม่ได้นะ แล้วตอนจะออกบ้านทำไมไม่ฉี่ อดทนได้ไหมไปฉี่ที่บ้าน โอเค ไปไปฉี่ที่บ้านได้ไหมน่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยลูกดู นี่คือทุ่งนาแถวที่บ้านเรา อุ้ยมีกระท่อมกลางนาอยู่ตรงนั้นด้วยพี่เบิ้ล
อยากไปดูอ่ะ
เสียดายที่ไม่มีควายให้เราดูแต่ว่าบรรยากาศมันดีนะครับ
ถ้าเราดูควายแล้วควายเอาเท้ามาให้
นี่มีเพื่อนปั่นจักรยานมาข้างหลังนั่นน่ะ เพื่อนพี่เบิ้ลเปล่า รู้จักเปล่า
ที่ไม่มีแม่ที่แม่มาไม่ได้ใช่ไหมคะ
เขาเก่งแล้วไง เขาก็ปั่นจักรยานไปเองเห็นไหม โอ้อันนี้ก็ทางทางบ้านเรานะครับลูก โอ้โห เย็นสบายใช่ไหมอากาศบ้านเราอ่ะพี่เบิ้ล
มันอาจจะ
พี่เบิ้ลมันมีลำน้ำเหมืองไหลผ่านด้วยลูกเห็นไหม เราลงไปว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะ กลัวอะไร
เพราะว่ามีเพราะว่ามีจระเข
โอ้้ยจระเข้อยู่ในนี้เหรอ
ใช่
น่ากลัวจริง
จระเข้จะอยู่ในน้ำลึกปลาสาก็จะอยู่ในน้ำลึกค่ะม
อืมอ
ี จระเข้อยู่ในทะเลที่น้ำลึกเป็นน้ำเค็ม
ืม น้ำเค็มจระเข้อยู่ในน้ำจืดมั้งลูก
น้ำเค็ม
จริงอ่ะ โอเค ก่อนที่เราจะโดนจระเข้กัดเราไปบ้านกลับบ้านกันแล้วไหม
จะว่าเลยค่ะ
ไปไหม ไปกลับบ้านกันเถอะลูกเร็ว
เป็นไงบ้างคะเพื่อนเพื่อนเบลล่าพาทัวร์ทุ่งนาไถว่านะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามให้เบเบิลกับเบลล่าด้วยนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ พระเจ้าอวยพรนะคะ
นะคะ
บ๊ายบา
บายบาย
ย